สำหรับวันไหลคลองตัน สิบหก เมษายนนะคะก็ได้มีขบวนแห่ประเพณีสงกรานต์อย่างงดงามอลังการโดยขบวนเริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะโดยมีนายชัยพลรัตนวิสุทธิกุลนายอำเภอบ้านแพ้ว นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจสมุทรสาครนายศิรสิทธิ์สงนุ้ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเทศบาลตำบลเกษตรพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตันรวมทั้งพี่น้องประชาชนจากตำบลเกษตรพัฒนาและตำบลคลองตันรวมสิบหมู่บ้านเข้าร่วมโดยขบวนแห่นั้นค่ะได้มีการตกแต่งริ้วขบวนอย่างยิ่งใหญ่และสวยงามมีขบวนรถแห่ของหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของวัดคลองตันที่จะแห่ไปให้ประชาชนได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนั้นค่ะก็จะมีรถแห่นางสงกรานต์ขบวนขององค์กรงดเหล้าจังหวัดสมุทรสาครชมรมผู้สูงอายุสมาชิกชมรม To Be Number One ซึ่งขบวนแห่นั้นจะแห่ไปตามถนนคลองตันและกลับเข้าวัดเพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำส่วนบรรยากาศการเล่นน้ำตามถนนเส้นต่างๆได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงสายๆโดยมีรถบรรทุกถังน้ำบรรทุกคนเข้ามาเล่นสงกรานต์กันอย่างเนืองแน่นเรียกได้ว่าถนนที่มุ่งตรงเข้ามาเล่นน้ำรถแทบขยับไม่ได้ค่ะอีกทั้งตลอดเส้นทางยังมีการตั้งจุดเล่นน้ำซึ่งส่วนใหญ่จะใช้การสูบน้ำจากคลองขึ้นมาทำให้สงกรานต์คลองตันชุ่มฉ่ำมากนอกจากนั้นแล้วหลายบ้านก็ยังมีการตั้งเวทีจัดดนตรีกันอย่างคึกคักเรียกได้ว่าสนุกกันแบบจัดเต็มค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย